อุ้ย สุดยอดเลย อุ้ย อลังการแฮงดอกนี่ อู้ พี่ จุ่มหนึ่ง
เอาเป็นจุ่มเลย
เอาแต่พี่ก่อนนะนางเนาะ
เรียงกันเลย
โอ้ย เรียงกันเลยเพื่อนนะ
เก็บกันค่ะ อุ้ย
นี่เป็นแถวเลย หน่อยหลายแฮง เป็นสีบอด นี่ ด่านเห็ดไข่ ขึ้นตามาแล้วครับผม
แม่นค่ะ
สวัสดีครับผม พ้อกันในวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ครับผม
สวัสดีค่ะ มาสำรวจดอยสาวน้อยเนาะ
ครับผม มาสำรวจดอยคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มานบ่มานได้ลุ้นกัน มาพ้อแล้วครับผมนี่
นี่ก็มาพ้อแล้วค่ะ
พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับผม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้ ดอกแรกแห่งมานครับผม หมวกขาว
เอาแต่สิบ่พอ ฝนตกแฮงเนาะ
นี่ก็ลมๆ อยู่เด้เนาะ
แม่น
ลมแฮงเด้อพี่น้องนี่ โอ้ อีกดอกหนึ่งอยู่พุ่นเด้ ไปเลยครับผม ต่อเนื่องไปเลย
โอ้ สองตัว เพิ่นขึ้นบ่ อันนี้ซื่อๆ เนี่ย
เออ สอง
ขึ้นบ่ได้เนี่ย
เออ ได้อยู่นะ แบน กัดขาเลยนะ
ไอ้บ่ได้แล้ว เอาขึ้นบ่ได้แล้ว
พุดเหลืองก็มี โอ้ ต่อเนื่องเลย โอ้ สวยงาม ขาลึก เออ มันมีแดดออกแน่เนาะ แต่ว่าฟ้าครึ้มแฮงมื้อนี้
ตกอีกแล้ว ทั้งเช้าก็ยังโปรยปรายมา ตกซุมื้อเลยค่ะฝน
ครับผม ตกบ่มีมื้อหยุดเลย อุ้ย ออกมาเรื่อยๆ บ่ ไข่ละโงกที่กำลังไข่ใหญ่
ก้อนหินตกทับ ก้อนหินตกทับ
เกือบมันหมุนหมด
โอ้ย เกือบหมุน
อู้ ไข่ใหญ่ก็มี อุ้ย บ้านถิ่มยังไงเลยเนาะ แต่บ้านใหม่ๆ ครับผม โอ้ยอีกดอกหนึง จุ่มหน่อย
จุ่มหน่อยเป็น โอ้โห
โอ้ยนี่เลย
บานใหม่ ไปแกงหนึ่งเลยค่ะ
แม่นได้แกงหนึ่งแล้วครับผม
ดูนะ
ล่างเต็ม10บ่หักเลย
อุ้ย
อุ้ย ขาเหงาลงสวงเลย
อุ้ย งามอย่างน้อยเนาะ
งามแฮง โอ้ไข่บักใหญ่พี่น้อง
มีไข่
โอ้ไข่ใหญ่ครับ นั่นนะมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลย
โอ้ย มันไม่ใบที่จัง โอ้โหเดี๋ยวอยู่ใต้ต้นก็มี
เอาแล้วมีลุ้นแล้วเฮา
เลื่อยอีหยังละตัวบ่ตกใจบ่
ตัวใช่ไหม
พี่เด็กไข่
ไข่ เอ้ายังไม่เห็น
นี่
โอ้
สีเหลืองแล้วนี่
แม่น
เรียวๆยาวๆ
ลงสมยังงามเลย
งามเห็นอยู่หน่อย
แม่นมันได้เก็บอยู่ได้แกงอยู่
โอ้ยสวยสวย
งามแฮงเนาะสีส้มเลย
สีส้ม
ระวังเหลืองยางงาม งูขาวนั่ง
อุ้ยนี่ไข่
เออสาม จุ่มหนึ่งสองไข่ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับผม จากแกงหน่อยกลายเป็นสองแกงใหญ่ละ
แม่นค่ะ ว้านะ
ไปลุยต่อครับ
นั่น อวบ
เห็ดไข่ อุ้ยนางเห็ดไข่ อุ้ยมีดอกงามๆเลย อู้หู
ป๊า
อุ
ด้
ยสุดยอดเลย อุ้ยอลังการแห้งดอกนี่
โอ้ย
อู้พี่จุ่มหนึ่ง
เอาเป็นปูนเลย
เอาแต่พี่เขานั่งเนาะ
เรียนก็เล่น
โอ้เรียงกันเลยเพื่อนนะ
เก็บน้ำกันค่ะ อุ้ย
โอ้ขาเป็นไงเลย
โอ้ย
หอมปะหอมแห้ง
จ้ะ
พี่ครับผมจุ่มหนึ่ง โอ้ยังงามเลย โอ้จุดเดียวสี่ดอกแล้ว
นี่ยังมีอยู่
แมนหน่อยนี่ โอ้ เป็นไงไว้ที่แล้วเนาะ
ใหญ่ไว้ตัวละ
ที่เมาเห็นไฟมือนั่นนะพี่น้องนี่หลาย
<laughs>
เป็นน้อยก็หลาย
เสียงกระซิบกระซาบ <laughs> อยู่สองคนนี่นี่
โอ้แน่นอนแท้ อู้ดอกนี้ไฟจอย
เป็นเชื้อแล้วยังไงก็มีเชื้ออยู่แล้ว
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย โอ้ยใหญ่ไว้ใหญ่ไว้อยู่ โอ้ยนี่น้อยยังหลายเนาะ นี่น้อยยังเต็มเลย อีกประมาณ2 มือ 3 มืออีกพี่น้องนี่ นี่เป็นขาวๆเลยครับผม เห็ดไข่ มีอีกบ่นาง
มาเร็ว
เอ้า อู้ต่อเนื่องอุ้ยอุ้ยญี่ปุ่นเนี่ยไปเป็นขาวเลยคุณ คุณ เอาพี่คนบ่ โอ้โหยมีทางนี้เนี่ยดอกนึงนี่ ขาวเลยพี่น้อง
นี่ก็กำลังพอกินเนาะ
แซ่บ เดือดกล่องยาวเลยเด้อครับผม เป็นตัวเนื้อเนาะ
โอ้ยมีแต่ตุ่มใหญ่
โอ้โหพี่ตุ่มใหญ่ๆว่ะใช่เอา ป๊าดฝุ่นน้ำฝุ่นฝุ่นโอ้ยเป็นแถวเลย ดอกหน่อยก็มี
อุ้ย
เอามาใกล้ถือว่าคุ้มวันนี้เนาะ
จ้ะ
เป็นแถวเลยพี่น้องผม
มา
เป็นของยาวเลยเด้อ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ พอเห็นนี่สี่แล้วเด้อห้าอู้ นี่นอนนี่นอนนี่นอน
แต่ว่าเหมือนเฮาเห็นไหวสิบ่ใหญ่หมดนะ
แมน
มันเพิ่นคันเห็นเพิ่นสิบ่ใหญ่
นั่งเอาบอลนี่ดอกนี่เอาเนาะ
ได้ปนอยู่
แถวๆครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอด
มันบ่ไหลลงไปทางใต้กองกันอีหลีอยู่นี่เนาะ
งามเลย
ไหล่ะโอ้บ่เห็น
มาดิ โอ้ยนี่หน่อยเต็มเลย
แม่นเอาไว้เอาไว้
นี่จี้ๆนี่หน่อยเต็มเลยพี่น้องนี่
3มื้อ 4มื้อ
เดี๋ยวหน้าข้างหลังดอกนึง พี่ มามามา โอ้ยฝนกระตกอีกแล้ว
เอ้าฝนตกอีกแล้ว
หนึ่งสองสามโอ้นี่สาม ด่านเห็ดไข่ครับผม
เสียงฝน
โอ้ยเป็นแถวเลย หน่อยหลายแห้ง ฝนตกอีกแล้ว ดอกนี้เต็มสีบัวหักนั่ง โอ้ยงามแห้ง คมขนาด
คมกันนะ
เต็มสีบัวหัก นี่ด่านเห็ดไข่ ขึ้นตามาแล้วครับผม
แม่นค่ะ
ต่อเข้านะ ครับพี่น้องสีจุ่มครับผมโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้ห้า
สอง อะไรล่ะ
อ้วอ้ว
อะไรล่ะ อู้
เฮ้ยหกคนตัวนั้นน่ะ
นี่ดิ
อันนี้ โอ้ยหน่อยๆก็มี
จ่อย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 ขาเครือ
อุ้ยเกือบเหยียบ ไม่เหยียบหรอบอกบินเลย
บัว โอ้โหงามจังเลย
ตอนนี้นะ
มันออกพ่นไหมหรอ
นี่ออมมึงทางออมบึก
เป็นอย่างไรจังสิ ขาเปื่อย
โอ
อุ้ย
้ ยได้พอละ
บ่ได้
บ่ได้จ้อย
ไว้นี้ละเป็นเจือ นี่นี่
โอ้มาดอยใดละนาง อ้าว บ่รู้ว่าบ่ฮู้ว่าซั่น
จากดอยแล้ววุ่น
โอ้วันนี้ขามหลายดอยแห่งไหม จากดอยใดเป็นดอยใดเลย
ลองเบิ่งเนาะสำรวจไปเรื่อยๆค่ะ
เนี่ย เห็ดไข่นาง วายถิ่มหลายแห่งเนาะ อู้ดอก วายถิ่มเต็มเลย
อุ้ยสิวายถิ่มเลย
เสียดายเนาะมาสาโคตรเนาะมึง
ตาขา
บานใหม่ๆเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ยังมาเร็วนะ
นี่
โอ้หนาหักเด้
โอ้ย
คือสิบ่หนาวเนาะคนหลายเนาะ บ้านถิ่มหมดครับผม งามแห้งเลย
โอ้ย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 
โอ้โหคือมันมุน
คือแม่นเฮ็ดมุน มืนหิน
โอ้บ่ได้จ่อย
อุ้ย ได้จุ่มหนึ่งค่ะ พอฝนมาพอเฮ็ดไข่อยู่ข้างทาง
เต็มเลย
นู่นน่ะ
โอ้ยคุณเลย
เอา
หลายแห่ง
ให้เบิ่ง
ได้บ่ ตกบ่ คุณนะ
เอาเลยไอ้เฮ็บ
งามแห้ง โอ้ยอ่อนๆเลย
อุ้ย
นี่เลย
โอ้ยเป็นขาวๆเลยจ้ะ
นี่ ขาวๆเลย
แต่ค่อยๆไต่ไปกับไปเรื่อยๆเด้อค่ะเนาะ
น่า ได้ดอกไงกัน
เอาแต่ดอกไงก่อน
เป็นขาวๆเลยโอ้ยเป็นแถวเลย
จ้าค่ะ โอ้น่ะ
มาได้บ่ ตกเด้
นะ มาตกดอก
ดอกไง อุ้ยข้างล่างถึงนี่สิ
ข้างล่างกับแมนบ่นั่น
แมน
เดี๋ยวเฮาค่อยไปเอา
โอ้ยเป็นจีเลยนะ
โอ้ย ถ้าเดินสิไปได้นำบ่ล่ะ
มืออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ โอ้ย
เบิ่งติล่ะ
ซูมมาเลยก็ได้พี่
เดี๋ยวได้จ้ะ
โอ้เป็นจีเลยนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้คนเก็บ เห็ดไข่จ้ะ
แห้งเนี่ย
นะ
น่ากินมากเลย
เดินอยู่ห่างเติบ <laughs> ว่ามีหมองยื่น
อีมันเต็มเลยนะเลย อีเป็นขาวๆเลย ป๊าด
อุ้ยจุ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 ยเฮ้ย แต่กระบอกอันนี้ดอก คุณน่ะอุ้ยดอกนั้นงามแฮงเนาะ เอา
งามดีดิ
ไปสู้ไปแล้ว
เพิ่มก่อน
ไอเอาเพิ่ม ข้างล่าง งามแฮง
เป็นงามเลย
อุ้ยเดี๋ยวปนหนึ่งเลยเด้นี่บนเดียวนี่ ไปทางพู้นหมดแล้วบ่อ้าย
ฮะ
หมดแล้วบ่ทางพู้น
หมดแล้ว
นี่จ้ะ ขึ้นมาจากทางเลยจ้ะ ข้างทาง มันอยู่ข้างทางหน่อยเนาะ
อยู่ชันแฮงเนาะ
เนี่ย
โอ้ ดอกหนึ่งข้างล่าง ข้างเทิงก็มีดอกหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นน่ะ ดอกหนึ่งไง นั่นเด้ ย่างเข้าไปเอานั่นตรงนั้นแหละ อุ้ย ตุ่มใหญ่แฮะ โอ้ หายเบิ่ง นี่นะ ในตานี่นะ
ปนหนึ่งได้ซุปหนึ่งเลย
ไป <laughs> เก็บข้างทางไปเลย
กลับบ้านแล้วเนาะ สะเดือนเนาะ
จ้ะ
เมื่อยละพี่น้อง พาขึ้นดอยจักตัวใดลูกมื้อนี้
ก็ไปเบิ่ง ห่างแล้วค่ะ เพิ่นเริ่มออกห่างแล้ว
เนาะ มึงอย่าได้ยันมานเฮา นี่ ลงมาล่างนี่นะ เกือบเต็มตาอยู่เนาะ
ค่ะ
เกือบเต็มตาครับผม เห็ดไข่กับเห็ดระโงกสองอย่าง นกยูงส่วนน้อย
สองดอก
โอ้โห สุดยอดกันแหละมื้อนี้
เห็ดไข่ส่วนหลาย
ไปกลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไป ไปมาฝนตกเลยเด้นี่
นี่มืดมาหมดแล้วครับผม